คู่ที่ 10 สนาม C สีน้ำเงินนะคะ คู่ถัดไปค่ะในการแข่งขันนะ standby ได้เลยค่ะ คู่ที่ 10 นะคะ สนาม C สีน้ำเงินค่ะ ตอนนี้นะคะใกล้เวลาแข่งขันแล้วนะคะ standby ข้างสนามได้เลยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ นักกีฬาท่านใดนะที่อยู่ระหว่างค่ะ ตั้งแต่คู่ที่ 6 จนถึงคู่ที่ 15 นะคะ ตอนนี้สามารถสวมเกราะแล้วก็ standby ลงทะเบียนค่ะ กับทางนะทีมงานแต่ละสนามก่อนได้เลยค่ะ
ว่าไอ้โจเต็มหมวกหลุดแล้ว
ขออนุญาตครับเรียนเชิญโค้ชทีมชัชนะนะครับ และเอเทคโนครับ มาตรงนี้บริเวณแปะคู่สายสนาม ซีครับด้วยนะครับเอเทคโนและชัชนะนะครับรบกวนมาที่ แปะคู่สายด้วยนะครับขอบคุณครับ
จะหมดแล้วจะหมดแล้ว
มาไว้นักเรียน